เอาไว้ตั้งค่าบัญชีของฉัน อืม
อ่าตั้งแล้วทำแล้ว
เสร็จแล้ว มึงต้องมึงกดที่มันเป็นมือถืออ่ะมึงกดเปลี่ยนมึงกดเพิ่มเบอร์ไป แล้วมึงเอาโทรศัพท์มาไว้ใกล้ๆตัว
แล้วทำไงต่อ
ใส่เบอร์ไปยังไง ทำตามขั้นตอนมันอะใส่เบอร์ไป อย่าพูดเบอร์ขึ้นมานะมึง เออ เสร็จแล้วพอใส่เบอร์เสร็จแล้วมันจะมีเขียนว่า
ไอศาสตร์เบอร์ไม่ถูกต้องทำไมเบอร์ไม่ถูกต้องวะ
เบอร์ไม่ถูกต้องอะไรของมึงล่ะ มันต้อง
กดส่งรหัสอะนะ
เออมันจะต้องส่งรหัสแล้วมึงก็จะดูในมือถือมึงเว้ยมันจะให้รหัสมาแล้วมึงก็กรอกรหัสตามนั้นไป
แจ่มแมวแจ่มแมว
อืม พอเสร็จเรียบร้อยแล้วอะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บมึงเสร็จขั้นตอนใส่เบอร์เรียบร้อยแล้วปุ๊บมึงต้องมาทำยืนยัน ระบบยืนยันสอง step อะเปิดใช้งานเว้ย แล้วมันก็จะ
เออมันให้กูกดอีกอันนึงคืออะไรวะเพิ่มความปลอดภัย
เออนั่นแหละไอ้เพิ่มความปลอดภัยใส่ไปเลยเพิ่มความปลอดภัยยืนยันสอง step อะ
ใส่อะไรอ่ะ
มึงจะไปรู้เหรอมันไม่ให้มันถามมาใส่มันให้ใส่อะไรล่ะ
รหัสผ่านปัจจุบัน
เออเออ นั่นแหละ รหัสผ่านปัจจุบันเพราะมันจะได้ มันจะได้แบบว่า ยืนยันไงว่ามันเป็นตัวมึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ให้ฉันดูแลเธอ และเธอได้ไหม เอออย่าลืมนะยืนยันสอง step นะ ยืนไปเลย มันจะแบบเพิ่มความปลอดภัยให้มึงเว้ยคือมึงจะเปิดกล้องมันก็หมายความว่ามึงจะเป็นดีเจเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะเป็นดีเจอ่ะมึงก็ต้องแบบปลอดภัยเดี๋ยววันหนึ่งมึงจัดรายการไปมีเงินในบัญชีส่งของขวัญให้มึงบัญชีเป็นหมื่นๆอย่างเงี้ยแล้วกูเขาก็แฮ็กรหัสมึงได้เว้ยแล้วพอเขาแฮ็กรหัสมึงได้เขาก็เอาเงินมึงไปใช้อย่างเงี้ยมันก็เลยต้องให้ยืนยันโหดหน่อย เพื่อจะได้เป็นดีเจ อืมประมาณนั้น เหมือนคุยกับลมไงเหมือนคุยกับกำแพงอ่ะ เหมือนคุยกับเสาอ่ะ ดูมึงตั้งใจเขียนทำขั้นตามขั้นตอนนะ เออ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเหงาใจ ไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บเหมือนเคย จะดูแลเอง วินี้น่ารักอะ รีทวิตแบบ นี่สรุปแล้วมันตายไปแล้วเรื่องเนี่ยเฮ้ยไว้มึงตายยัง
เฮ้ยกูทำอยู่กูทำอยู่
โอเคโอเค ทำไปนะเสร็จแล้วบอกแล้วขึ้นมาเปิดกล้อง อืม มันดีดจังวะวันนี้ฮะ จะดูแลอย่างดี ซื้อให้ดิโตแมง ถ้าโตแมงอยากแบบนั้นโตแมงก็ต้องซื้อเสื้อดำให้เยอะๆ แล้วก็ซื้อหมวกแบบสีขาวธรรมดานะไม่เอาหมวกแบบนี้ นะ
พิมพ์ได้แล้วอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ก็ใส่เบอร์เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
โอ้ มันก็โอเคใช่ไหมล่ะมันคือยืนยันเรียบร้อยใช่ไหมยืนยันสองระบบเรียบร้อยใช่ไหม
ยืนยันแล้วอ่ะ
สอง step เรียบร้อยอ่ะ ต้องออกเข้าใหม่ไหมป้าหมู ไม่เหรออ่ะมึงขึ้นไป อึ๊บอุ้ยผิดผิดผิดขึ้นมาใหม่สิกดเตะเฉยเลย โอ้ โหเอาไว้โวขึ้นมาใหม่สิ โอ้ ขึ้นมาขึ้นคิวฟึบ มาขึ้นไปคิวบน อ่ะ แล้วเรากดเปิดกล้องนี้ปุ่มเดิมเลย ไอ้ปุ่มเฮ้ยเปิดแล้วเว้ย เอาเว้ยเอาวะ มันเอ้ยโคตรเฟี้ยว
อ้าว
ไม่เห็นแต่หัวเห็ดอ่ะ
ไอ้กูอายเขาอ่ะ เฮ้ยกูอยากมีห้องของกูอ่ะ
เออรู้แล้วไงแต่ตอนนี้มันก็เปิดกล้องได้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเลิกยามงามดี อุ้ยคนน่ารักอ๋อ เฮ้ยกูจะไม่แซวมึง
กูว่ากูออกดีกว่าว่ะ กูว่ากูอยู่
เฮ้ยคนชมมึงดูแชทดิ
กูว่ากูอยู่ในกล้องไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
หายแล้วทีนี้
มึงขอ
เฮ้ยเขาให้ไวโว่เหรอตอนเนี้ย
ใช่ให้มึงเนี่ย
อ่ะกูได้ตังค์แล้วดิ
แต่ว่าไม่ แต่ไม่ได้มีประโยชน์ที่อะไรเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ยังไม่ ได้ตังค์ เพราะว่ามึงยังไม่ได้สมัครเป็นดีเจ
นั้นมึงสมัครให้กูหน่อยดิ
เดี๋ยวสมัครให้ อืม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอเคนะเว้ยกล้องมึงชัดมากอะใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์มึงบ็อกเซอร์เฮ้ยเฮ้ยบ็อกเซอร์ ไอชิบหาย
อะไรวะ
เปล่าเลยเขาจะเห็นไข่ไว้โวเอาเลย
อ๋อเอ้ยกู
ตกใจหมดใส่บ็อกเซอร์เดิน
ใครก็ได้ส่งมาแบบอยากได้อยากเห็นทุกอันเลยไอ้พวกแมรี่มีเพชรอะไรม้าหมุนมงกุฎ
ห่วง ไม่ส่งไปก็ไม่ได้อะไรนะ
แมว อ้าว
ไม่ได้มึงไม่ได้นะมึงรอก่อนให้เขาเก็บตังค์ไว้ก่อนให้รอตอนมึงเป็นดีเจให้เขาส่ง เออ แบบนี้มันไม่คุ้ม ให้อดทนไว้ก่อนอีกไม่กี่วันน่ะเดี๋ยวทำเป็นดีเจให้เดี๋ยวกูส่งข้อความไปในไลน์ให้มึงสมัคร เอาเนี่ยอินดี้อีกแล้ว เคยเป็น <laughs> ไม่มึงยังไม่ได้กดเปิดไมค์มึงต้องกดเปิดไมค์ก่อน อืม เฮ้ยไมค์ดับอ่ะ ไม่ได้ยิน
เคม
เออเออว่า
ทำไมเกลิน่ามันส่งมาไม่หยุดเลยวะโค้ดเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โค้ดอะไรอ่ะ
เนี่ย เอา
มึงกดหลายรอบอ่ะเนี่ย
กดรอบเดียวเต็มเลยเนี่ย
มึงกดหลายรอบอ่ะเนี่ย เออมึงอาจจะกดพลาดอะไรช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอกก็ลบๆไป ช่างมัน มึงเป็นดีเจมึงหัดคุยกับแฟนคลับอยู่วะ
จะคุยอะไรจะถามถามได้ถามมาแล้วตอบ ไว้น่ารักเหรอน่ารักอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูกดเอฟเฟกต์ให้
กัปตันกัปตันไปไหนกัปตันอยู่บ้าน รักกัปตันไหมรัก คิดถึงกตไหม ชอบสีฟ้าเหรอชอบสีแดง วันนี้ ดีดป่ะ ดูเล่นยามาเนี่ย ทั้งสองอย่างทั้งค้าทั้งเสพ เฮ้ยมึงพิมพ์ช้าๆอ่านไม่ทัน
<laughs> เอาไม่สั่งเขาทำไมล่ะเนี่ยแล้วเขาก็อยากคุยกับมึงเขาก็ต้องแบบ พิมพ์ดิ
คือกูปวดตาแล้วเนี่ย
อืม
ทำอะไรอยู่ ถามทำไมคำถามเนี่ย มึงชอบกูชอบเสียงนี้ว่ะคิมอะไรวะไอ้ขำใหม่เมื่อกี้ อัสมันละแก กูรู้กูรู้ เป็ดหรือห่านห่านครับ ฝันไปเหอะไว้ร้องเพลงหน่อยอะ ห้องใหญ่นอนกี่คน สายตาสั้นเหรอ สั้น700อ่ะ
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น